สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับ พบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัปเดตข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับ วันนี้ก็ขออภัยที่มาช้านะ วันหยุดนะครับ หลายคนก็น่าจะเริ่มหยุดช่วงวันปีใหม่กันแล้วนะ ผมก็ไม่ได้ไปจัดรายการที่ขอบสนามนะครับ อีกทีนึงเนี่ยก็เจอกันวันที่ สาม มกราคมเลยนะ แต่ว่าข่าวสารยังมารายงานครับให้ทุกท่านได้รับทราบกันเหมือนเดิมนะ เรื่องของการเสริมทัพครับ เราได้กองหน้ามาแล้ววิกตอร์โรเก้นะ เหมือนจะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นกับเลวานด้วย โอ้โห หันวันพักเนี่ยเดินทางมาฝึกซ้อมก่อนกำหนด ไม่รู้ว่าการมาของโรเก้จะช่วยให้เลวานเนี่ยกลับคืนสู่ฟอร์มที่ดีของตัวเองได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตำแหน่งกองกลางคืออีกหนึ่งจุดที่แฟนๆบาร์ซ่าอยากจะให้เสริมวันนี้มีข่าวทั้งคนที่เป็นตัวระยะยาวกับคนที่จะเข้ามาเป็นเฉพาะกิจด้วยนะครับ บาร์ซ่าก็วางแผนเอาไว้แล้วนะว่าจะเสริมใครเข้ามาบ้างนะครับ มีบทสัมภาษณ์ของชัวกานเซโลมาฝากนะ ก็พูดถึงหลายเรื่องครับ หนึ่งในนั้นเขาบอกเลยว่าผมอยากเล่นร่วมกับคิลิยันเอ็มบัปเป้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาติดตามกันขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็ใครอยาก support ส่งสติกเกอร์ส่ง donate หรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกของช่องได้เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ เครื่องเล็มขนน้องชายตัวดังไข่ทริมเมอร์จากแบรนด์ไข่กรูมมิ่ง นวัตกรรม Safe-Tech แบบใหม่ ใบมีดพรีเมียมเซรามิก ไม่เป็นสนิม ตัวเครื่องกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้างทำความสะอาดได้ ถนอมผิวไม่บาด ไม่คัน ขนขึ้นใหม่ ไม่เป็นต่อด้วย ช่องทางในการสั่งซื้อครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ยังไม่รวมส่วนลดนะ ก็สามารถกดคูปองส่วนลดในแอปต่างๆได้นะครับ แล้วก็ สกอร์คัพ ดอท คอม เว็บไซต์อัปเดตผลฟุตบอลแบบไม่มีโฆษณาคั่น ครบทุกคู่ ครบทุกลีก ฝากใช้งานด้วย แล้วก็กลุ่ม ไลน์ Open Chat ตอนนี้เรามีการขยับสับเปลี่ยนกลุ่มใหม่นะครับ เพราะว่ากลุ่มเดิมเนี่ยผมเสียสิทธิ์ในเรื่องของแอดมินไปก็อย่าลืมเข้ากลุ่มใหม่ สแกน คิว อาร์ Code บนจอได้เลย หรือว่าจะกดลิงก์ด้านล่างในช่อง Description ก็ได้นะครับ จะมี สอง ลิงก์ ลิงก์เข้ากลุ่ม Open Chat กับลิงก์ร่วมสนุกทายผลฟุตบอลนะ ก็ จะมีคู่ของยูเวนตุสกับทางโรม่านะครับ ที่จะแข่งในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ให้ร่วมทายอยู่ก็ลุ้นรับเงินรางวัลกว่า สามหมื่น บาทฝากเพื่อนๆด้วยนะครับนะเรื่องแรกของเราครับมาดูกันที่อเล็กซ์กาเซียครับกองกลางจากจิโรนาคนนี้ ผมเคยหยิบยกข่าวมาแล้วก็ตัวนักเตะเองเนี่ยเขาเคยพูดผ่านสื่อด้วยว่าเขาแบบอยากเล่นให้กับบาร์ซ่ามากๆเป็นทีมที่เขาติดตามดูผลงานอยู่ตลอดนะครับเมื่อวานนี้ครับทางเคลาดโรเมโลสายข่าวของกีกันเตสออกมารายงานเลยครับว่าในดีลของอเล็กซ์กาเซียเนี่ยมีความคืบหน้าบาร์ซ่าได้ทำการติดต่อไปหาจิโรนาครับเพื่อสอบถามถึงโอกาสและก็ความเป็นไปได้ที่จะดึงตัวมาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ค่าฉีกสัญญาของนักเตะเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านยูโรแต่บาร์ซ่าจะหาหนทางอื่นครับเพื่อไปเซ็นมาอาจจะใช้วิธีการเอานักเตะเนี่ยแนบเข้าไปในดีลด้วยเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันครับจิโรนาเขาก็มีแผนมีความคิดที่อยากจะได้ตัวโอริโอโรเมลเนี่ยกลับไปร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับบาร์ซ่าก็เลยอาจจะเสนอโรเมลแนบเข้าไปในดีลด้วยหรืออาจจะเป็นทางปราโบตอเรกองกลางดาวรุ่งนะครับที่ตอนนี้ ปล่อยไปยืมตัวอยู่นะก็ เอาเป็นแบบอย่างนี้ไหมแนบเข้าไปแล้วก็ช่วยลดค่าตัวของอเล็กซ์กาเซียให้หน่อยนะครับนี่คือคนที่บาร์ซ่ามองเอาไว้ว่าน่าจะมาช่วยทีมได้ในช่วงที่กาบีได้รับบาดเจ็บไม่สามารถลงสนามได้ตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้นะครับคือจิโรน่าเนี่ย นะปีที่แล้วจะมีกองกลางที่โชว์ฟอร์มเด่นๆเลยอ่ะสองคนนั่นก็คือนี่ครับอเล็กกาเซียกับทางโอริโอโรเมลสไตล์จะแตกต่างกันนะแต่สาเหตุที่บาร์ซ่าไปเอาโรเมลมาเมื่อตอนช่วงซัมเมอร์เนี่ยง่ายๆหนึ่งคือค่าตัวเขาไม่แพงนะ สามจุดสี่ ล้านยูโร สอง โรเมลเนี่ยมีความใกล้เคียงกับบูสเกตมากกว่าอเล็กซ์กาเซีย คือกาเซียเนี่ยมันจะเป็นพวกมิดฟิลด์สายพละกำลังนะครับก็จะไปคล้ายๆกับ วิธีการเล่นของกาบีเนี่ยพอกาบีเจ็บไปบาร์ซ่าก็มองไปถึงเรื่องของการเอากาเซียเข้ามาร่วมทีมเพราะว่าบทบาทของบูสเกตเนี่ยมันมีอิลคายกุนโดกันที่เล่นตรงนั้นได้แล้วหรือไม่ว่าจะเป็นเฟรงกี้เดยองที่ทดแทนได้นะแต่ว่าคนที่มันไม่มีเนี่ยคือเป็นมิดฟิลด์สายไดนาโมมิดฟิลด์ตัวพละกำลังที่เป็นตัว work rate สูงๆนะครับขยันวิ่งเยอะๆอเล็กซ์กาเซียก็ตอบโจทย์ตรงจุดนี้นะผมก็งงเหมือนกันว่าไอ้ฝ่ายประเมินเนี่ยคือทำไมถึงไม่คิดว่า อเล็กซ์กาเซียเหมาะกับทีมมากกว่านะคือมันไม่ควรจะเสียเงินไปกับในดีลของของโรเมลด้วยซ้ำไป อ่ะอันนี้คือความคิดของผมนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรมันผ่านมาแล้วนะก็มาว่ากันใหม่นะตอนนี้มีการติดต่อเจรจาแล้วแต่ยังไม่รู้นะครับว่าฝั่งของจิโรนาเนี่ยเขาจะตอบรับ หรือเปล่า นะคือเอามาเนี่ย ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่า ด้วย ฝีเท้าของเขาถ้าเกิดว่าเปรดี้ไม่บาดเจ็บฟิตฟิตเนี่ย เขาก็เป็นสำรอง นะครับ ตัวหลักเซตตัวจริงเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเปรดี้เดยองแล้วก็ กุนโดกัน นะหลังๆนี่เราน่าจะได้เห็นเซจิโรเบโตได้โอกาสในการลงเล่นมากขึ้นด้วยนะครับอเล็กซ์กาเซียเนี่ยก็จะมาเสริมตรงนั้นเป็นหนึ่งใน backup ตัวเลือกในแดนกลาง นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะในในตอนที่บาร์ซ่าแบบไม่สามารถเอาเงินถุงเงินถังไปจ่ายเป็น big deal ไปเซ็นกับนักเตะค่าตัวแพงๆได้เพราะว่าผมดูเข้ามาตลอดเนี่ยเขาก็มีเรียกได้ว่า มีความโดดเด่นในในตำแหน่งของตัวเองนะครับแล้วก็เล่นได้หลากหลายด้วยเล่นเป็นกลางรับได้เล่นเป็น box to box ได้หรือจะเล่นเป็นกองกลางตัวคุมจังหวะก็ได้เหมือนกันนะครับแถมตัดเกมได้ด้วย อันนี้คือความอเนกประสงค์ของเขานะคือ มันมีคลิปตัวหนึ่ง นะครับที่ สื่อเนี่ยเขาเคยถ่ายไป นะมันเป็นอตอนที่ ทีมจิโรน่าเนี่ยเขาเดินทางอยู่แล้วก็ ลงมาจากรถนะครับ พบปะกับแฟนๆนะในมือของกาเซียเนี่ยเขาถือโน้ตบุ๊กเปิดเกมถ่ายทอดสดคู่ของบาร์เซโลนาอยู่ นะคือมันเป็นเป็นการยืนยันเลยว่าเขาเนี่ยติดตามดูผลงานและก็วิธีการเล่นของบาร์ซ่าเนี่ยในโน้ตบุ๊กเนี่ยเขาเปิดจอดูบาร์ซ่าอยู่ เนี่ยครับคู่บาร์ซ่า นะมันก็ยิ่งชัดเจนยิ่งตอกย้ำว่าคือนักเตะเองเนี่ยเขาก็ไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายมาอยู่กับทีม นะนี่คือคนแรกนะครับเป็นการแก้เฉพาะกิจเพราะว่าอายุของอเล็กซ์กาเซียเนี่ยไม่น้อยแล้วนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดช่วงนี้ นะครับก็อาจจะเป็นการเสริมระยะสั้นแต่ดิวที่จะเอามาใช้เป็นหลักในระยะยาวเนี่ยวันนี้หน้าหนึ่งของ อาร์ วี โอ Sport ครับขึ้นชื่อของดักลาส ลุยส์มิดฟิลด์ตัวตัดเกมของแอสตันวิลล่านะครับสื่อบอกว่าเดโก้ผู้อำนวยการสโมสรบาร์ซ่าเดินทางไปดูฟอร์มของลุยส์ด้วยตัวเองเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในเกมที่แอสตันวิลล่า เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะบินไปดูเลยไปส่องฟอร์มว่าฝีเท้าเนี่ยนะเหมาะกับบาร์ซ่าไหมนะพอที่จะมาเป็นตัวจริงมาเล่นให้กับบาร์ซ่าได้หรือเปล่านะอันนี้เป็นการ scout ของเดโก้เองนะครับซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อตอนช่วงซัมเมอร์ ดักลาสลุยเนี่ยเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงเอาที่แบบหนักๆที่สุดเลยนะครับที่ผมจำได้ คืออาร์เซนอล นะคือเหมือนกับอาร์เซนอลเนี่ยจริงจังมากๆมีการติดต่อสอบถามไปนะแต่วิลล่าเนี่ยตั้งค่าตัวเอาไว้ค่อนข้างแพงนะครับก็เลยทำให้ดีลกับอาร์เซนอลเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นแล้วเขาก็ต่อสัญญาฉบับใหม่กับวิลล่าตอนนี้จากการประเมินของเว็บไซต์ Transfer Market ค่าตัวของดักลาสลุยเนี่ยอยู่ที่หกสิบล้านยูโร คำถามต่อมาถ้าเกิดค่าตัวมันประมาณนี้เนี่ย สโมสรจะเลือกใครระหว่างลุยส์ นะ กับทางซูเบเมนดี้ของเรอัลโซเซดัดซึ่งค่าตัวก็ใกล้เคียงกันเลยนะประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้านยูโรเนี่ย ถ้าจ่ายในราคานี้จะเลือกใครนะแต่ผมว่าเอาจากมุมผมนะผมว่าสโมสรมันก็ต้องแบบมองตัวเลือกเอาไว้อะนะคือส่งฟอร์มเอาไว้หลายๆคนไม่ใช่ว่าคิดจะเอาแต่ซูเบเมนดี้คนเดียวโดยที่ไม่มีตัวเลือกอื่นเผื่อเอาไว้เลยนะครับแล้วก็ลุยส์คือหนึ่งในนั้นที่มองเอาไว้ผลงานกับวิลล่าในปีนี้เนี่ยโหถือว่าน่าจะเป็นปีที่เขาโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นที่สุดปีหนึ่งเลยพรีเมียร์ลีกลงไปสิบแปดนัดยิงไปห้าประตูกับสามแอสซิสต์ นี่คือตำแหน่งกองกลาง นะครับแล้วผมนั่งดูเขาเนี่ยไม่แปลกที่ทำไมแบบทีมใหญ่ๆถึงอยากได้เพราะว่ามีความหลากหลายเล่นเป็นกองกลางนะตัดเกมได้ มีทักษะเรื่องของการสอดขึ้นไปยิงประตูนะแล้วก็เรื่องของการวางบอลการออกบอลที่ค่อนข้างจะมีความแม่นยำสูง นะครับ ก็เป็นหนึ่งในชื่อที่บาร์ซ่าเนี่ย list เอาไว้ในบรรดาแบบ หกเจ็ด คนนะคือผมจะบอกว่าไอ้ที่ตามข่าวมาเนี่ยบาร์ซ่ามีข่าวกับมิดฟิลด์เยอะมาก หกเจ็ด คนเลยเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นมาสองคนอเล็กซ์กาเซียกับดักลาสลุยแต่ว่าตามข่าวนะครับเขาบอกว่าถ้าจะมีการ ขยับตัวในดีลของลุยส์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์นะไม่ใช่ในเดือนมกราคมนี้นะครับจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามแต่เรารู้แล้วว่าบาร์ซ่าเนี่ย scout ดูฟอร์มอยู่เพราะว่าขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์สปอร์ตเลย นะครับ มาดูกันต่อนะเรื่องราวของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเอฟเฟกต์การมาถึงของวิกตอร์โรเก้หรือเปล่าเลวานเนี่ยหั่นวันหยุดของตัวเองสองวันนะครับเพื่อ มารายงานตัวฝึกซ้อมกับบาร์ซ่ามีทั้งลงเป็นที่เป็นรูปนะเป็นภาพ แล้วก็ลงเป็น story ด้วยนะครับก็คือพาลูกๆไปเที่ยวเสร็จปุ๊บ เดินทางมาสนามซ้อม นี่ครับ แต่ผมมองว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ในแง่ดีนะคือไม่รู้แหละว่ามันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าแต่อย่างน้อยมันทำให้เห็นว่าเลวานเนี่ยมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็อาจจะเป็นความกดดันเล็กๆคือถ้าผมเป็นเลวานผมก็คงไม่ได้แบบหวาดกลัวหรอกเด็กอายุสิบแปดอ่ะกูจะแบบโดนกลัวโดนแย่งตำแหน่งมันก็มันก็ดูยังไงอยู่ใช่ปะแต่ว่าอ่ะอย่างน้อยมันทำให้เห็นว่าเฮ้ยเลวานเนี่ยเขาก็รู้สึกตื่นตัวนะมันอาจจะเป็นความกดดันเล็กๆนะที่ทำให้เลวานรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะต่างจากเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีกองหน้าเนี่ยนะเราได้เล่นตลอดเลยทุกนัดไม่ว่าจะเป็นเกมเล็กเกมใหญ่นะที่ต้องหวังผลหรือไม่หวังผลเนี่ยเราได้ออกสตาร์ตตัวจริงตลอดแต่พอมีโรเก้เข้ามาเลวานก็จะคิดแบบนั้นไม่ได้นะครับซึ่งทาง สื่ออย่างมาก้าครับผู้สื่อข่าว คาเมนทอเรสเนี่ยก็รายงานนะครับบอกว่าเลวานดอฟสกี้เนี่ยได้รับการแจ้ง นะเช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นๆในทีมจากชาบีบอกว่าเฮ้ยคุณเนี่ยจะไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งนะคุณต้องปรับปรุงฟอร์มการเล่นถ้าเกิดว่าคุณฟอร์มไม่ดีคุณก็จะไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะนี่คือสิ่งที่สื่อรายงานนะครับบอกว่าชาบีมีก็มีการกำชับลูกทีม นะผมอ่านคอมเมนต์เมื่อวานที่ผมลงโพสต์เลวานแล้วผมก็รู้สึกชื่นใจนะเพราะหลายคนเนี่ยรับรู้แหละว่าเลวานฟอร์มตก นะเรื่องของการจบสกอร์ที่ไม่ได้แบบเฉียบขาดเหมือนเดิมแต่ว่าส่วนใหญ่ ยังให้ความ ยังให้กำลังใจนะยังเชื่อว่าเลวานเนี่ยจะกลับมาได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบดีใจมากๆที่สภาพทีมเราผลงานเราอาจจะไม่ดีแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับผมชอบบรรยากาศแบบนี้ก็สู้ๆนะเลวาน ขอให้กลับมาได้นะครับแล้วก็เพื่อนคนอื่นนะไม่ใช่แค่เลวานนะก็ต้องต้อง support เขาด้วยนะต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับตำแหน่งแนวรุกคนอื่นตำแหน่งปีกเนี่ยก็ต้องช่วยเลวานด้วย นะ มาดูบทสัมภาษณ์ของชัวกานเซโลในวันนี้กันหน่อยนะครับก็ไปนั่งพูดคุยในพอดแคสต์ของ One for One นะก็พูดไว้หลายเรื่องเลยนะครับเอาหลักๆเรื่องแรกนะกานเซโลก็ยังย้ำคำเดิมว่าเขาหวังที่จะได้อยู่กับบาร์ซ่าต่อไปในระยะยาวคือตอนนี้มันเป็นสัญญายืมตัวแต่เขาอยากจะอยู่กับบาร์ซ่าแบบถาวรเลย กานเซโลบอกว่าผมติดตามบาร์เซโลนามาตลอดแล้วก็แน่นอนว่า ตอนสมัยยุคทองเนี่ยโอ้โหผมดูบาร์ซ่าแทบจะทุกนัดเลยนะผมเห็นบาร์ซ่ามาตั้งแต่ตอนปี สองพันแปด ยุคที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงผมเนี่ยเริ่มเห็นการเล่นฟุตบอลของสโมสรที่ดีที่สุดนั่นก็คือบาร์ซ่าตอนปี สองพันเก้า มีไอดอลของผมเนี่ยหลายต่อหลายคนที่นี่มันง่ายมากที่จะปรับตัวให้เข้ากับบาร์ซ่าเพราะว่าผมชอบสโมสรนี้อยู่แล้วแล้วผมก็มีความสุขมากๆที่ได้เล่นให้กับบาร์ซ่าด้วย หนึ่งในไอดอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมเนี่ยคือโรนัลดินโญ่เขาเป็นนักเตะที่ ทำให้ผมอยากจะดูฟุตบอล ทางโทรทัศน์มากที่สุดเพราะพรสวรรค์อันบริสุทธิ์ของเขามันเป็นเหมือนกับเวทมนต์ที่เขาสร้างขึ้นในสนาม นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยหลงรักฟุตบอล นะ มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆผมจำได้ติดตาเลยเกมเอลกลาซิโก้ระหว่างบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริด โรนัลดินโญ่ได้รับเสียงปรบมือจากแฟนบอลในสนามซานติโกเบเดเบลนั่นคือความแตกต่างที่อยู่ในตัวเขา ผมหลงรักมากๆผมชื่นชอบมากๆเลย ส่วนคนที่ทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจที่สุดในวันที่ย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่า ผมก็ยังยกให้แฟรงกี้เดยองนะครับจริงๆคำพูดนี้เคยพูดมาแล้วนะแต่เขาก็พูดอีกรอบหนึ่ง กานเซโลบอกว่า เดยองเนี่ยทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจจริงๆมีหลายคนนะ อย่างกุนโดกันเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนกับสตาร์เขาโดดเด่นเขามีชื่อมาอยู่ก่อนแล้วแล้วผมก็รู้จักกับเขาตั้งแต่ตอนอยู่กับแมนซิตี้แต่ว่าในแง่ของผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเรื่องของคุณภาพที่มีเนี่ยผมยกให้แฟรงกี้เดยองเลยถ้าเกิดคุณได้ฝึกซ้อมกับเขาเนี่ยหรือว่าคุณได้มานั่งดูเขาฝึกซ้อมคุณจะเห็นเลยว่าเดยองมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างจากนักฟุตบอลคนอื่น นี่คือจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นโอ้โหนักเตะที่สุดยอดมากๆคนต่อไปที่กานเซโลพูดถึงครับ นั่นก็คือ น้องรักอย่างชัวเฟลิกซ์ กานเซโลบอกว่า เฟลิกซ์เนี่ยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์แบบล้วนๆเลยนะ ผมคิดว่าโดยทั่วไปแล้ว เออนักเตะโปรตุเกสหลายคนเนี่ยก็จะมีความสามารถแบบนี้แต่ผมคิดว่าเฟลิกซ์เป็นหนึ่งในคนที่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้จริงๆแล้วผมก็แฮปปี้มากๆที่ได้อยู่ทีมเดียวกับเขา นะครับ อีกหนึ่งเรื่อง นะ ผู้เล่นที่รับมือได้ยากที่สุดอ่านะที่เป็นแบบ นักเตะของบาร์ซ่า กาเซโลบอกว่าก็เล่าย้อนกลับไปตอนสมัยเขาอยู่กับบาเลนเซีย นะครับเขาบอกว่า นักเตะที่เผชิญหน้า ด้วยยากที่สุดหรอ ผมยกให้เป็นเนย์มาร์เลยนะ ผมเคยเจอกับเนย์มาร์ตอนแบบกำลัง peak ๆที่บาร์ซ่า เนย์มาร์ในเวอร์ชั่น เปแอสเช เนี่ยก็มีพรสวรรค์ แต่เนย์มาร์ในเวอร์ชั่นบาร์ซ่าน่าจะเป็นแนวรุกที่แบบดีที่สุดคนหนึ่งของโลก แล้วแถมตอนนั้นเนี่ยโอ้โห ยังมีเมสซี่ ยังมีซัวเรสอีกโอ้ เขาบอกว่า โอ้ my god โอ้ my god นะ โอ้พระเจ้านี่คือทีมอะไรกันเนี่ย ที่ผมต้องเจอด้วยนะครับ คือตอนนั้นบาร์ซ่าก็ตบบาเลนเซียเป็นว่าเล่นเลยนะ ตอนสมัยของกานเซโล นะเขาก็เลือกให้เป็นเนย์มาร์ นะครับ แล้วก็ เรื่องสุดท้าย นักเตะ ปัจจุบันที่คุณอยากจะเล่นด้วยมากที่สุด กานเซโลบอกว่าผมเนี่ย นะ อยากเล่นกับคิลิยันเอ็มบัปเป้สักครั้งหนึ่งเออนะคือเคยเจอแต่การเป็นคู่แข่งนะตอนอยู่กับแมนซิตี้ตอนเจอกับ เปแอสเช แต่ยังไม่เคยอยู่ร่วมทีมเดียวกันนี่นะผมเห็นแฟนในโซเชียลบอกเออนะก็เชียร์นะเชียร์เฮ้ยจะมีหวังไหมเนาะสำหรับบาร์ซ่าทีมคนจนแบบนี้นะ ประธานเป้หมดสัญญาเนี่ยเป็นฟรีเอเย่นปีหน้าเอาไหมเออลองยื่นไหมแต่ผมว่าแม่งก็แบบ ยากมากเลยนะ คือต่อให้ไม่เสียค่าตัวแต่คิดดูค่านงค่าเหนื่อยมันจะขนาดไหนอะ แล้วผมว่าเอ็มบัปเป้มันก็คงไม่ได้แบบมีความคิดที่อยากจะมาเล่นให้กับบาร์ซ่าเป็นลำดับแรกอะนะคือทีมในฝันมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าคือเรอัลมาดริด นะครับอ่ะนี่คือชูเอากานเซโลก็พูดเอาไว้ถึงหลายเรื่องเลยนะทำให้เราแบบเข้าใจในตัวนักเตะมากยิ่งขึ้น ช่วงที่ไม่มีบอลเตะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เป็นแบบพวก side story เป็นพวกบทสัมภาษณ์ นะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งครับที่เราน่าจะเบาใจได้อ่ะสมมุติว่าเราเซ็นถาวรกับ ชูเอากานเซโล นะที่เขาเล่น cover ได้ทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวาด้วยนะครับซัมเมอร์เนี่ยเราอาจจะไม่ต่อสัญญากับมาร์กอสอลอนโซ มันก็จะทำให้ฝั่งซ้ายเนี่ยมันมีอเลฮันโดบาลเดแล้วก็โยกเอากานเซโลไปเล่นได้ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยนะครับตามรายงานนะจากสปอร์ตแล้วก็มุนโดครับสองสื่อของสเปนเขาบอกเอาไว้นะว่าโอ้โหบาร์ซ่าค่อนข้างประทับใจฟอร์มของฮูเลียนอาราโคครับที่ปล่อยไปยืมตัวกับลาสปอมัสเล่นดีมากนะผมมีโอกาสได้แบบเปิดดูบ้างในบางเกมเออเล่นดีจริง นะเรื่องของเกมรับก็เหนียวแน่นเติมเกมได้แต่เกมเกมบุกเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่จุดเด่นของเขาแต่เรื่องของการเล่นเกมรับนี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับบาร์ซ่าก็พึงพอใจครับกับฝีเท้าแล้วก็คิดว่าฤดูกาลหน้าน่าจะดึงตัวเอาฮูเลียนอาราโคเนี่ยกลับมาร่วมทีมนะบาร์ซ่าเซ็นมาจากลอสแอนเจลิสกาแล็กซี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นดีลที่ที่คาดหวังได้ในตำแหน่งแบ็คขวา นะครับก็น่าจะเบาใจในตำแหน่งฟูลแบ็กได้ในเปราะหนึ่งนะเราก็ไม่ต้องไปลงทุนเพิ่มแล้วนะซัมเมอร์หน้าเราก็ไปหาตำแหน่งอื่นไปหากองกลางไปหาปีกอะไรอย่างเงี้ยแทนแนวรับผมว่ามันลงตัวอยู่แล้วถ้าเกิดว่าอาราโคหรือกุนเด้เนี่ยไม่โดนขายนะมันก็ใช้เพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็เอาฮูเลียนอาราโคเข้ามาเสริมในตำแหน่งแบ็คขวาต่อ นะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่เอามาฝากในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมผู้สนับสนุนรวมไปถึงกลุ่ม Open Chat นะของ ไลน์ นะครับกลุ่มเก่าเนี่ยเดี๋ยววันที่หนึ่งมกราคมก็จะปิดตัวแล้วนะฝากเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ